ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ส่องพิธีหมั้น เจน ทายาทบีทาเก้นกับเศรษฐีบรูไนสหายเจ้าชายมาทีน อบอุ่นชื่นมื่นแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น เจน จันทิรา อัธรสกุลชัย ทายาทบีทาเก้นรุ่นที่ 3 ได้ควงคู่แฟนหนุ่มนักธุรกิจ เดเนียลดีน อิซาคาเลบิก เศรษฐีชาวบรูไน สหายคนสนิทของเจ้าชายอับดุลมาทีน แห่งราชวงศ์บรูไนดารุสลาม โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 คุณเจน เจนทิรา ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งอยู่ในพิธีหมั้นเจ้าสาวมาในชุดไทยสีขาวดูเรียบง่ายแต่งดงาม ขนาดบรรยากาศในพิธีหมั้นเป็นไปอย่างอบอุ่น ท่ามกลางครอบครัว และคนสนิทที่มาร่วมยินดี ทีมงานทีนี่ .com ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนะคะ